สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาครับใครยังไม่นอนนะ มี2องค์นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้เนื้อแกร่งโซนกระดูกนะฮะ มีปิดทองเก่าด้วยนะครับ แห้งๆเลยนะครับ พระคมลึกดีนะฮะเนื้อโซนกระดูกโซนแกร่ง แก่ปูนนะครับ ชมด้านข้างนะครับผม เปิดเบาๆนะฮะเอา 2,500 พอนะครับผม ใครยังไม่นอนนะครับทักมาได้นะนี่ลงรัก แม่ลงรักปิดทองนะ เหมือนปิดทองเฉยๆแต่ไม่ได้ลงรักหรือเปล่านะ ชมด้านหลังนะครับ เนื้อแกร่ง กริ้วส่วนกระดูกนะครับผม 2,500 นะฮะ 2,500 บาทครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะพิมพ์ใหญ่วรคังนะครับ องค์ที่2องค์นี้ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะแต่ผ้าเขาหนานะครับ เนื้อขาวโบ๊ะเลยนะครับนี่ ขาวแกร่งลึกนุ่มตรงนี้นะ เหมือนแก่ผงแบบ แก่ผงช็อกอะไรพวกนี้นะครับ เอาเท่ากันนะ 2,500 นะราคาเปิดนะครับผม เนื้อขาวๆพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะ เนื้อโซนบางขุนพรหมเนาะ ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ครับผมพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะ 2,500 นะครับเปิด 2,500 เนาะเท่ากันนะครับ ทักมาแล้วกันเนาะทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผมใครยังไม่นอนก็ทักมาได้นะครับ ใครนอนดึกนะโอเคนะครับผม ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ